ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดาวเด่นที่ถูกลืมโกนาเต้ถึงกับทึ่ง อาโนเผยหงฝันใหญ่ อีกเพียง 3 วันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก็จะกลับมาฟาดแข้งกันแล้ว หงแดงของเราเพิ่งจบโปรแกรมปรีซีซั่นไป ซึ่งเป็นปรีซีซั่นที่ตื่นเต้นเลยทีเดียว ทั้งรูปแบบการซ้อมที่แตกต่างออกไป และผลงานของบรรดานักเตะทางเลือกของหงแดง วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวรอบวันของทีมมาให้ติดตามกัน หงรอลุ้นเรนาโต ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับเรื่องการเสริมทัพของหงแดง ที่จนกระทั่งตอนนี้หงแดงก็เพิ่งจะเซ็นสัญญานักเตะมาแค่หนึ่งคนก็คือโกนาเต้ปัญหาใหญ่ที่ทำให้หงแดงยังไม่สามารถเซ็นใครเพิ่มได้ ตอนนี้นอกจากเรื่องเงินแล้ว สิ่งที่ดูสำคัญไม่แพ้กันก็คือ เรื่องของการระบายนักเตะออกจากทีมเพื่อให้เกิดที่ว่าง โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่โควต้าของทีมตอนนี้เต็มเอียด นักเตะคนหนึ่งที่เป็นข่าวกับหงแดงมาสักระยะใหญ่ๆก็คือเรนาโต้ ซานเชสกองกลางของลีลอดีตดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของวงการ ก่อนจะย้ายไปดับที่เสือใต้ และเพิ่งกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับมาได้ เมื่อมาค้าแข่งกับลีล ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับแข้งรายนี้โดยเจมส์เพียสสายข่าววงในของหงแดงเองก็เคยออกมายืนยันว่าซานเชสอยู่ในลิสต์ที่หงแดงจับตามองจริง เพียงแต่ที่ผ่านมากระแสข่าวของซานเชสมันเทไปทางบาร์เซโลนามากกว่า แต่จากการที่บาร์เซโลนากำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงินในขณะนี้ จนทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะใหม่ได้ โอกาสและความเป็นไปได้มันจึงมาตกอยู่ที่หงแดงทันที อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าลิเวอร์พูลจะลงตลาดซื้อขายรอบนี้ได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาสามารถระบายนักเตะออกจากทีมได้ โดยเฉพาะในแนวรุกอย่างชากิรีและโอริกี้สองสตาร์ที่มีหลายทีมสนใจ แต่ยังไม่มีข้อเสนอที่น่าพอใจสำหรับหงแดง หากหงแดงสนใจซื้อตัวซานเชสจริงๆ คาดว่าค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านปอนด์ โกนาเต้ปลื้มแอนฟิลด์ สนามแอนฟิลด์นั้นมีมนต์ขลัง ทั้งการข่มขวัญคู่ต่อสู้ การให้กำลังใจนักเตะ ความเป็นเอกภาพเป็นครอบครัว นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดผู้เล่นมากมายให้อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้สักครั้ง และร้อยทั้งร้อยของนักเตะที่มาค้าแข่งกับหงแดงต่อให้ผลงานในสนามจะเป็นยังไงก็ตาม พวกเขาก็ยังไม่มีวันลืมบรรยากาศที่แอนฟิลด์ได้แน่ โกนาเต้เด็กหนุ่มจากประเทศฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาก็ได้มีโอกาสสัมผัสถึงบรรยากาศนั้น และประทับใจอย่างจัง นี่ขนาดว่าแฟนบอลไม่เต็มความจุของสนาม และยังไม่ใช่เกมการแข่งขันที่ดูเดือดแบบพวกแดงเดือดหรือดาร์บี้แมตช์หรือพวกเกมสำคัญโกนาเต้ได้บอกเล่าถึงบรรยากาศของแอนฟิลด์เอาไว้ว่า อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยครับ ความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสกับพื้นสนามเป็นครั้งแรก ผมคิดว่าเราเล่นกันได้ดีมาก และผมก็แฮปปี้กับฟอร์มของตัวเอง นี่คือเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย ตอนนี้ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และผมก็ตื่นเต้นมากๆ ผมมีความสุขมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ตลอด 4 สัปดาห์ที่อยู่ร่วมกันมา บรรยากาศภายในทีมดีมาก ผมหวังว่าเราจะพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีก บรรยากาศในสนามสุดยอดมาก ผมจินตนาการไม่ออกเลยจริงๆ ถึงบรรยากาศในสนามตอนลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก ในฐานะแฟนบอลก็อยากจะฝากบอกโกนาเต้ว่า นี่แค่น้ำจิ้มนะน้อง อาโนเผยหงส์ฝันใหญ่ ทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกทุกทีมล้วนมีเป้าหมายร่วมกันว่าอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในบั้นปลาย ไม่ต่างกัน หงส์แดงเองที่เคยคว้าแชมป์ได้เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน ขุมกำลังชุดนั้นยังอยู่กันเกือบครบ แถมยังมีการพัฒนาและการเสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกที่เป้าหมายของหงส์แดงในทุกๆปี จะเป็นการคว้าแชมป์ให้ได้เช่นกัน แต่ใครจะเชื่อหรือว่าแท้จริงแล้วหงส์แดงฝันใหญ่กว่านั้น ไม่ใช่แค่รายการพรีเมียร์ลีกเท่านั้น พวกเขายังฝันถึงขั้นคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการที่ลงแข่ง เรื่องนี้เทรนต์อาร์โนลด์เป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์เองถึงความคาดหวังของทีมในฤดูกาลนี้ โดยเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเดลิเมลว่า สมมุติว่าลิเวอร์พูลพุ่งทะยานไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ในฤดูกาลนี้ ผมกำลังหมายถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกและบอลถ้วยรายการอื่นๆ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง มันต้องเป็นเรื่องดีที่สุดแน่ การคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการที่ลงแข่งขันในแต่ละปี คือสิ่งที่พวกเราคาดหวังเอาไว้อยู่แล้ว เราหวังว่าจะได้ฉลองชัยชนะร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆอีกครั้ง ในเดือนพฤษภาคมปีหน้า แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากสุดๆด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อดูจากผลงานในฤดูกาลก่อน ทุกคนรู้ว่ามันไม่ดีพอ แถมคู่ต่อสู้อีกหลายๆทีมล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งขึ้นทั้งนั้น หากมองย้อนกลับมาดูขุมกำลังของลิเวอร์พูลรวมถึงองค์ประกอบอื่นๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า เราเองก็มีดีมากพอที่จะก้าวขึ้นไปครองบัลลังก์แชมป์อีกครั้ง ผมเชื่อว่าเราทำได้ คนนอกอาจจะบอกว่าทีมโน้นทีมนี้แกร่งกว่าเราเยอะ แต่ผมกับเพื่อนๆมั่นใจว่าเราเองก็แข็งแกร่งมากพอจะก้าวข้ามพวกเขาเหล่านั้นขึ้นไปคว้าแชมป์ได้เช่นกัน ว่าที่กัปตันทีมคนต่อไปของหงส์แดงกล่าวไว้เช่นนั้น ดาวเด่นที่ถูกลืม ในช่วงปรีซีซั่นนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย หากพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะ แฟนบอลทั่วไปอาจจะตื่นเต้นที่ได้เห็นบทบาทใหม่ของแชมเบอร์เลน เห็นความแข็งแกร่งของโกนาเต้ เห็นความเก่งกาจของเอลเลียต เห็นร่างทองของมินามิโนะ เห็นความทุ่มเทของเกตา แต่สำหรับคล็อปและทีมงาน พวกเขาไม่ได้ชื่นชมแค่นักเตะเหล่านั้นเท่านั้น แต่มีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับเหล่าทีมงานได้ เป็นนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยฉายแววออกมา ก่อนที่จะเกิดอาการบาดเจ็บ และถูกปล่อยตัวไปเล่นกับทีมอื่นอยู่เรื่อยๆ จนชื่อของเขาเริ่มเลือนหายไปจากความทรงจำของแฟนบอล ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงเบน วู้ดเบิร์นเจ้าหนูวัย 21 ขวบ ดาวรุ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เขาเป็นตัวแทนของเจอราร์ดที่ตอนนี้อนาคตของเขากำลังเป็นที่ถกเถียงอย่างมาก เพราะเริ่มมีหลายสโมสรทั่วยุโรปรวมถึงในอังกฤษที่สนใจเจ้าหนูคนนี้ เพียงแต่ตอนนี้ทีมงานและสโมสรกำลังเครียดหนัก เพราะผลงานในช่วงปรีซีซั่นของเขาที่ดีจนสโมสรเริ่มลังเล ในการฝึกซ้อมที่ผ่านมาวูดเบิร์นเป็นนักเตะที่รับคำชมจากคล็อปแทบจะทุกวันในการซ้อม ถึงขนาดที่รับการเรียกมาฝึกซ้อมแบบเป็นการส่วนตัวกับคล็อปความมุ่งมั่นที่ไม่เคยตก และการเล่นที่พัฒนาขึ้นมากของเขา สร้างความประทับใจให้กับทั้งคล็อปและเป๊ปอย่างจัง คล็อปชื่นชมเจ้าหนูคนนี้ออกสื่อว่าเบนไม่ได้ลงเล่นแค่นิดเดียวในช่วงปรีซีซั่นแต่ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ผมคิดว่าในช่วงปรีซีซั่นหนนี้เขาเล่นไป 6 หรือ 7 ตำแหน่ง เขาเคยเล่นเป็นแบ็คขวา แล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วย เขาทำได้ดีตอนเล่นเป็นกองกลาง เล่นได้ดีตอนเป็นปีก รวมถึงเล่นได้โดดเด่นตอนรับบทเบอร์ 9 เหมือนกัน ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ดี ขณะที่เป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของคล็อปก็อวยเจ้าหนูคนนี้แบบไม่น้อยหน้าเช่นกันว่า เป็นอีกครั้งที่เบนเล่นได้ยอดเยี่ยม เขานำความกระตือรือร้นมาสู่ทีมได้ ซึ่งเราเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมาโดยตลอด เขาเล่นได้ฉลาด เคลื่อนที่ได้ดี รวมถึงทำให้คู่แข่งปั่นป่วนอย่างต่อเนื่อง ทั้งตอนที่เขาได้ครองบอลและตอนที่ไม่ได้ครองบอล ผมมีความสุขแทนเขามากๆ ที่ผ่านมาเขาก็เจอกับอุปสรรคต่างๆ เหมือนกับหลายคนในทีม แต่เขาก็มีอนาคตในแอนฟิลด์แน่นอน การย้ายทีมอาจจะดีสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่มีเท้าแต่ไม่มีโอกาส แต่หากสโมสรมุ่งมั่นที่ปั้นนักเตะสักคนจริงจัง ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้แน่ 5 แข้งใหม่ที่น่าจับตาของลีกเมืองเบียร์ในซีซั่น 2021 ถึง 2022 1. ดอนเยลมาเล่น สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่า PSV ไฮโฮเฟน ตำแหน่งกองหน้าอายุ 22 ปี ประเทศเนเธอร์แลนด์ 13 นัด 2 ประตู ดอร์ทมุนด์ไม่มีเจดอนซานโชอีกต่อไปหลังปีกทีมชาติอังกฤษย้ายไปค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ด แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ยังคาดหวังว่าทีมเสือเหลืองจะทำได้ดีขึ้นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ แม้ว่าจะไร้อดีตแข้งหมายเลข 7 ก็ตาม ความเชื่อมั่นของกองหน้าชาวนอร์วีเจียนส่วนหนึ่งมาจากการมาถึงของเจ้านายเก่ามาโกโรเซอร์ ซึ่งเคยร่วมงานกันที่เซาบวก อีกส่วนหนึ่งมาจากการหาตัวแทนของหนุ่มเจดอนที่รวดเร็วทันใจของเบฟอร์เบ ดอนเยลเป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการโจมตีที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสร้างอันตรายได้อย่างแท้จริงหน้าประตู มิเชลซอกผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของดอร์ทมุนด์กล่าวถึงแนวรุกป้ายแดงของทีมเสือเหลือง เขาจะนำความคิดสร้างสรรค์ของเขามาให้เราและเล่นด้วยความเร็วสูง คำอธิบายดังกล่าวสามารถบ่งบอกถึงมาเลนที่เข้ามาแทนที่ซานโชได้เป็นอย่างดี และระบุถึงสไตล์การเล่นของอดีตผู้เล่นเยาวชนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและอาร์เซนอลที่อาจสร้างผลกระทบต่อเวทีบุนเดสลีกา เขาทำประตูเพิ่มขึ้น 2 เท่าในแต่ละฤดูกาลตลอด 3 ปีที่ผ่านมากับ PSV ไฮโฮเฟน โดยทำ 19 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ในซีซั่นที่แล้ว และยังมีส่วนร่วมกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทั้ง 4 เกมในศึกยูโร 2020 ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย มาเลนเป็นแฟนตัวยงของอีกหนึ่งตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิลอย่างโรนัลดินโญ่ เกาโช เขาจะมาช่วยเพิ่มความหลากหลายในแนวรุกของทีมเสือเหลืองทำให้เกมป้องกันของคู่แข่งคาดเดายากมากขึ้น เขาสามารถใช้ในระบบต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคนเดียว 1 ใน 2 กองหน้าหรือปีก เซบาสเตียนเคล อดีตกัปตันทีมเสือเหลืองกล่าวถึงกองหน้าชาวดัตช์ 2. โอมาริชาร์ดสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าเรดดิ้งตำแหน่งแบ็กซ้ายอายุ 23 ปี ประเทศอังกฤษ อยู่ 21 ปี การเซ็นสัญญากับริชาร์ดเป็นการเพิ่มทางเลือกของแนวรับฝั่งซ้ายจากอาการบาดเจ็บของลูก้าแองนองเดสและอัลฟอนโซเดวิส นั่นทำให้ฟูลแบ็กชาวอังกฤษอาจมีโอกาสลงทดสอบประสิทธิภาพเร็วกว่าที่คาด ริชาร์ดลงสนามมากกว่า 100 เกมกับเรดดิ้งบนเวทีแชมเปี้ยนชิพก่อนจะย้ายเข้าสังกัดเจ้าของแชมป์ยุโรป 6 สมัย แบ็กวัย 23 ปีลงสนาม 41 เกม ซึ่งรวมถึงการลงเล่นฐานะตัวจริง 38 เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นฟูลแบ็กที่ทำงานหนัก เขาได้ลงเล่นทั้ง 4 เกมกับทีมเสือใต้ในช่วงปรีซีซั่น โดยเป็นการออกสตาร์ท 3 เกมและยังสร้างความประทับใจให้ยูเลียนนาเกลมัน เทรนเนอร์คนใหม่ด้วย โอมาเป็นแข้งหนุ่มที่ฉลาดมาก มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และปรับตัวได้เป็นอย่างดี นาเกลมันกล่าวถึงแบ็กชาวอังกฤษในช่วงปรีซีซั่น ผมพอใจกับเขามากจนถึงตอนนี้ เขาซ้อมได้ดี มีเทคนิคที่ดี เล่นกับบอลได้ดีและสามารถครองบอลได้ ริชาร์ดอาจได้รับโอกาสจากเทรนเนอร์วัย 33 ปีในการแสดงคุณสมบัติเหล่านั้น ในเกมเปิดซีซั่นที่บรูเซียมึนเช่นกลัดบักในวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคมนี้ 3. ราเฟล ซานโตส บอเร สโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ทีมเก่าริเวอร์เพลท ตำแหน่งกองหน้าอายุ 25 ปี ประเทศโคลอมเบีย อันเดซินวามีส่วนช่วยทีมอินซีแดงดำจบฤดูกาลในฐานะอันดับ 5 ของบุนเดสลีกาซีซั่นที่แล้ว หลังกองหน้าชาวโปรตุเกสทำ 28 ประตูซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร ก่อนดาวยิงวัย 25 ปีจะย้ายไปค้าแข่งกับอาร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้ ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ของแนวรุกของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ก่อนสโมสรจะดึงราเฟลบอเร่มาเป็นตัวแทนของกองหน้าทีมชาติโปรตุเกส ราเฟลบอเร่แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาปักหลักเป็นกองหน้าตัวเป้าในระบบ 3-4-2-1 ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของช่วงปรีซีซั่นกับแซงเอเตียนเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ซึ่งทีมอินซีแดงดำเฉือนชนะด้วยสกอร์ 2-1 หลังคริสโตเฟอร์เลนส์ตาม3ลูกวอลเล่ของซานโตสบอเร่นาทีที่ 12 ก่อนหัวหอกโคลอมเบียจะสังหารจุดโทษนำ 2-0 ก่อนหมดครึ่งแรก 4 นาที เขาเป็นกองหน้าระดับท็อป มาติน ฮินเตอร์เดเกอร์ กองหลังเพื่อนร่วมค่ายกล่าวถึงกองหน้าชาวโคลอมเบียที่ทำ 56 ประตูจากการลงเล่น 149 เกมกับริเวอร์เพลทก่อนย้ายมาค้าแข่งกับทีมอินซีแดงดำ ส่วนกองหน้าวัย 25 ปีกล่าวถึงการย้ายมาค้าแข่งในบุนเดสลีกาว่าผมปรับตัวได้ดีและสามารถเล่นได้หลายรูปแบบ ผมสามารถเล่นเป็นปีกแต่ยังเล่นตรงกลางได้เช่นกัน ผมเล่นเกมรุกด้วยสัญชาตญาณและผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุดเมื่อผมเข้าใกล้ประตูฝ่ายตรงข้าม 4. สเตวาน โยเวติช สโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ทีมเก่าโมนาโก ตำแหน่งกองหน้าอายุ 31 ปี ประเทศมอนเตเนโก 61 นัด 31 ประตู การเซ็นสัญญากับผู้เล่นแนวรุกดูมันจะสร้างความเร่าร้อนให้เวทีบุนเดสลีกาช่วงซัมเมอร์นี้ และแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่มีเฟรดี้โบบิชอดีตผู้เล่นกองหน้าในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาก็เสริมแนวรุกที่น่าจับตามองเช่นเดียวกัน เขาเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะอย่างรวดเร็วเพื่อเซ็นสัญญากับสเตวานโยเวติช แบบไม่มีค่าตัวหลังกองหน้าชาวมอนเตเนโกรสิ้นสุดสัญญากับโมนาโก กัปตันทีมและเจ้าของสถิติทำประตูมากที่สุดในประวัติการของทีมชาติมอนเตเนโกรนำประสบการณ์โชกโชนจากการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเซเรียอาลีกเอิงและลาลิกาด้วยอายุเพียง 31 ปี ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบของแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่ต้องการตัวแทนของมาร์ค ครูเซอร์กองหน้าประสบการณ์ที่ย้ายไปค้าแข้งกับโอนิโอนเบอร์ลินในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยความคิดที่รวดเร็วและการเข้าทำที่เฉียบคมโดยโยเวติชพิสูจน์ให้เห็นจากการลุกขึ้นมาจากม้านั่งสำรองลงมาทำ2ประตูในเกมชนะลิเวอร์พูล 4-3 เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายจริงๆไม่ใช่แค่กองหน้าเท่านั้นโบบิชกล่าวหลังเห็นโยเวติชโชว์ผลงานของเขาต่อหน้าแฟนบอล 12,000 คนในเกมกระชับมิตรที่ออสเตรียเขาสามารถเล่นในทุกพื้นที่ในแนวรุกเข้าไปในที่ว่างและเรียกขอบอลเขามั่นใจในการเล่นกับบอลของเขาแน่นอนและนั่นเป็นสิ่งที่ดีเสมอ โยเวติชรับคำแนะนำมากมายก่อนตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งนิโก้โควัชอดีตผู้เล่นแฮร์ธ่าและอดีตโค้ชไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตและบาเยิร์นมิวนิกแนะให้เขาย้ายมาเล่นกับทัพหญิงชรา ขณะเดียวกันตัวแทนของเขายังอาศัยอยู่ในเมืองหลวงของเยอรมนีมาหลายปีนอกจากนี้แนวรุกวัย 31 ปียังพูดคุยกับเควินโฟลันกองหน้าชาวเยอรมันของโมนาโกรวมถึงการสอบถามเนมันยาราดอนยิชเพื่อนร่วมทีมของเขาซึ่งเป็นอดีตแข้งแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เช่นเดียวกับมาติยานาตาสิทธิ์กองหลังของชาวเก้อดีตเพื่อนร่วมทีมที่แมนซิตี้ 5 เคเดนคลาร์กสโมสรอาร์เบไลป์ซิกทีมเก่านิวยอร์กเรดบูลตำแหน่งมิดฟิลด์อายุ 18 ปีประเทศสหรัฐอเมริกา แฟนๆไลป์ซิกจะต้องรออีกเล็กน้อยก่อนที่เห็นการเซ็นสัญญาครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นของพวกเขาอย่างใกล้ชิดแต่มันน่าจะคุ้มค่าแก่การรอคอยหนุ่มคลาร์กจะได้เวลาลงเล่นเกมมากขึ้นกับนิวยอร์กเรดบูลบนเวทีเมเจอร์ลีก ก่อนจะย้ายไปเยอรมนีในช่วงเดือนธันวาคมเมื่อลีกทวีปอเมริกาเหนือสิ้นสุดฤดูกาล เมื่อถึงเมืองไลป์ซิกเขาจะมีเพื่อนร่วมชาติอย่างไทเลอร์ อดัมส์และเทรนเนอร์เจสซี่มาร์ชช่วยให้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาง่ายขึ้น เขาวิ่งได้เขาดุดันเขามีพรสวรรค์ในการเล่นบอลเขามีความคิดสร้างสรรค์รอบๆประตูมาร์ชกล่าวถึงแข้งหนุ่มวัย 18 ปี เขาแสดงให้เห็นว่าเขามีคุณภาพผมคิดว่าการผสมผสานระหว่างบุคลิกที่ดุดันกับวิธีการเล่นที่ดุดันนั้นเข้ากันได้ดีกับวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับฟุตบอลในไลป์ซิก มาร์ชอธิบายเพิ่มเติมว่าคลาร์กเป็นแข้งวัยรุ่นที่มีความมั่นใจสูงนักเตะชาวเมืองมินเนโซตาทำประตูได้ในการลงเล่นเมเจอร์ลีก 2 เกมแรกในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนปี 2020 ซึ่งมิดฟิลด์วัย 18 ปีเปิดเผยหลังการประกาศการย้ายทีมได้ไม่นานว่าเจ้านายคนใหม่ของอาร์เบไลป์ซิก แนะนำให้เขาใช้ช่วงเวลาช่วงหลายเดือนสุดท้ายในสหรัฐอเมริกาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมคุยกับเจสซี่เมื่อไม่กี่วันมานี้เกี่ยวกับช่วง 6 เดือนข้างหน้านี้ คลาร์กกล่าวในเดือนกรกฎาคม ผมยังเป็นผู้เล่น MLS และผมต้องปรับปรุงความเป็นมืออาชีพในเวลา 6 เดือนนี้ เพื่อเตรียมตัวหลังจากนั้น ดังนั้นสิ่งพื้นฐานก็คือการเป็นมืออาชีพ พยายามเป็นผู้นำตั้งแต่อายุอย่างน้อย แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่แค่เป็นผู้นำในแบบที่คุณสามารถทำได้ และพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมสามารถทำได้ในสนาม รักษาสุขภาพให้สมบูรณ์ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ การเรียนรู้ภาษาเยอรมันก็ต้องทำเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ